ดวงตาเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแล้วก็สำคัญมากๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราคุณภาพชีวิตของเราแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงเขาเรียกว่าสภาวะสุขภาพของเรานะครับเมื่อก่อน คำว่าสุขภาพดวงตาที่เริ่มแย่เนี่ยมันจะเป็นตอนอายุ ห้าหกสิบ ปีขึ้นไปนะครับที่เขาเรียกว่า macular degeneration นะครับซึ่งพบได้บ่อยสำหรับคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็ใช้สายตาอย่างสมบุกสมบันนะแต่สมัยนี้เนี่ยไอการเสื่อมของดวงตาเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กอายุไม่ถึงสิบขวบด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพดวงตาเป็นสุขภาพระดับโลกแล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่ระดับครอบครัวหรือระดับประเทศนะครับเพราะว่าส่วนที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีหลายอันมากที่ทำลายดวงตาของเรานะครับบวกกับการที่เราดูแลตัวเองไม่ดีนะครับนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ พฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องและที่สำคัญคือสารอาหารที่เรากินในแต่ละวันเนี่ยไม่เพียงพอในการไปซ่อมแซมแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพของดวงตานะครับมิฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าอันดับหนึ่งเลยนะครับเวลาออกข้างนอกนะบางทีก็จำเป็นแล้วที่เราจะต้องใส่แว่นตาดำนะครับแว่นกันแดดนั่นเองนะครับเพื่อปกป้องแสงแดดไม่ให้เข้าดวงตาโดยตรงนะครับการที่เราดูจอโทรทัศน์ดูโทรศัพท์นะครับหรือว่า จอคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะต้องมีสกรีนในการกรองแสงนะครับหรือว่าตอนนี้มีแว่นตาในการกรองแสงนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือการนวดดวงตาทุกๆวันนะผมก็จะบอกว่าเอ้ยทุกๆคนต้องนวดหน้าทุกๆวันโดยเฉพาะผู้หญิงที่ใช้เครื่องสำอางนะครับเพราะว่าสารหลายๆตัวที่อยู่ในเครื่องสำอางเนี่ยเป็นสารที่ทำให้เราเนี่ยมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีนะเป็นสารเคมีที่สามารถอยู่ติดกับเราได้นะครับรวมทั้งการที่เรานวดหน้าเนี่ยจะเป็นการนวดดวงตาด้วยเป็นการปรนนิบัติดวงตาแล้วก็เป็นนวดการนวดกดจุดนะครับทำให้เขาเรียกว่าเลือดนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยไหลเวียนในดวงตาได้ดีขึ้นนะที่สำคัญมากๆเลยคือสารอาหารนะครับตอนนี้เนี่ยสารอาหารที่เราได้ในแต่ละวันเนี่ยบางทีไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะการกินผักผลไม้ที่มีสีเข้มนะซึ่งผลไม้ของไทยก็ไม่ค่อยมีสีเข้มมากๆนะครับที่เมืองนอกเนี่ยก็จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับกินพวกเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่ตั้งแต่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อะไรที่มันมีสีเข้มๆออกดำๆม่วงๆอย่างนี้นะครับ ประเทศไทยไม่ค่อยมีมากนะครับมิฉะนั้นเราอาจจะต้องกินพวกอาหารเสริมเข้าไปนะครับทั้งคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตาหรือคนที่อยากจะปกป้องรักษาดวงตาโดยเฉพาะเด็กๆนะจริงๆแล้วเด็กๆตั้งแต่อยู่มัธยมเนี่ยอาจจะต้องเริ่มที่จะรับประทานอาหารเสริมที่บำรุงแล้วก็รักษาดวงตาแล้วนะครับที่มีส่วนผสมของซีแซนทีนลูทีนนะครับแล้วก็พวกเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่นะครับสามตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ไปช่วยส่งเสริมการพัฒนาดวงตาดวงตาของเราเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับจนถึงวันสุดท้ายที่เราเสียชีวิตนะเราไม่ควรจะสูญเสียการมองเห็นหรือว่าสายตาในก่อนที่เราจะเสียชีวิตด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเป็นตัวที่ ดูว่าคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยจะดีหรือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอาหารเสริมที่ประกอบด้วยสารพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆโดยอาหารเสริมที่เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Food Matrix Plus เนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้การรักษาและก็ดูแลดวงตาเนี่ยเป็นไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ